ดอกคูณเริ่มบานอีกแล้วปีนี้ ดูช่างงามอีหลี ดอกคูณช่างสวยงามจริง สีเหลืองอร่ามงามตายามมองทีไร อยากจะเด็ดดมได้ เสียดายดอกคูณไม่หอม สวัสดีเด้อครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้พามาชมดอกคูณครับ ดอกคูณบ่มีเสียงแคนครับ ดอกคูณไม่มีเสียงแคน มีแต่เสียงร้องสดๆ เปล่าๆ นะครับ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อครับ ที่แวะเข้ามารับชมรับฟัง มื้อนี้ก็พามาชมดอกคูณครับ ดอกคูณ ดอกคูณสีเหลืองอร่ามนะครับ เป็นช่วงฤดูกาลของดอกคูณออกดอกนะครับ ปีหนึ่งก็จะมีครั้งหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งก็จะมีครั้งหนึ่ง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อครับ ที่แวะเข้ามารับชม ขอบคุณหลายๆ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ พามาชมดอกคูณนะครับ ดอกคูณ สีเหลืองงามอร่ามนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ละเนาะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ